ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากๆครับ
ครัวคุณต๋อย
พบกันเป็นประจำแบบนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะฮะตอนนี้
อ๋อครับ
Facebook ของเขาแรงมากบอกเลยถ้าเข้าไปดู Facebook ปั๊บคุณจะไปเจอ keyword อีกหลาย key ไม่ว่าจะแอปพลิเคชันไม่ว่าจะ @KKT Shop
ใช่ครับ
มันก็จะพลั่งพลูออกมาเปรียบเสมือนประตูบานใหญ่เลย
ตอนนี้เราอยากได้ผู้ติดตามเพิ่มเติมนะครับเป้าหมายเรา1
ใช่
ล้านนะครับเป้าหมายเรา1 ล้าน
โอ้
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวอีก2 อาทิตย์ถึงแน่นอนเดี๋ยวเสกนะฮะมา
มันเป็นประโยชน์กับท่านจริงๆนะครับในทุกๆเรื่องที่ทำท่านไปสังเกตได้เลยนะว่าเราไม่มีประโยชน์แอบแฝงใดๆ
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
@KKT Shop ที่พูดถึงกันอยู่นี้ก็คือช่วยร้านค้าเขาช่วยท่านด้วยได้ของอร่อยด้วย
ก็ไม่ใช่ว่า มาซื้อในไลน์อุ้ยแพงกว่าที่ร้านอีกไม่มี
ไม่ใช่ครับราคาก็เท่ากันนั่นแหละแต่ว่าเขาไม่มีช่องทางเราก็ช่วยเขานั่นอันที่หนึ่ง
ใช่
ใช่
ครับผม
ใน Facebook เหมือนกันที่คุณอ้อออกไปทำงานหรือไปดูแลอะไรก็ตามก็ช่วยร้านค้าเขา
ใช่ครับ
ครับ
นะครับ
ไปประชาสัมพันธ์
จริงๆหนูอยากจะบอกอย่างนะต้องขอบคุณพี่อ้อมากเลยนะ
ครับ
ใช่พี่อ้อต้องขอบคุณพี่อ้อ
คือพี่อ้อเนี่ยคุณผู้ชมยอมเสียสละเวลาส่วนตัวนะ
ไม่ได้ครับมันได้ตังค์ครับ
ออก ได้ตังค์เหรอฮะ
ครับ
ทำไมไม่ชวนกันไปด้วย
ตอนหนึ่งเบิกจากผม
โอ๊ย
ใจเย็น
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ท่านประธานไม่เคยปีปากแบบนี้มาก่อนเลยพูดเลยเท่าไหร่ฮะ
แล้วบอกผมว่า
หนูจะไปแทนพี่อ้อเองครับผม
อย่าเลยเพราะเงินมันน้อยอ๋อยังว่าผมอยู่ทุกวันเลย
โอ้จริงป่ะ
เหรอเท่าไหร่เท่าไหร่
ตอนหนึ่ง
โอ้
280,000 มาแล้ว
ว้
อา
ฮะ
าย ว้าย
หนูยอมหยวนหยวนน้อยกว่านี้หน่อยก็ได้ครับ
แล้วนี่มีการหยวนให้อาด้วยตอนละ280,000ต่ออาทิตย์ใช่ไหม
เออ
เดือนหนึ่งก็ล้านกว่า
ครับ
เออ
หยวนอาบอกว่าเอาล้านเดียว
ละเดือนนึงเหรอ
โอ้ย
ร้านเดียว
อุ้ยตายแล้ว
หนูเอาแค่เดือนละ 8,000 หนูไป
<laughs> จดหมาย
คุณลดหัวมากเสีย
เดือนละ 8,000 อ๋อต่อไปนี้เธอไม่ได้อีกแล้ว
ราคาหมด
โอ้ยตายแล้วโดนตัดราคา
โอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ตอนนี้นาฬิกาตี 6 โมงเย็นเป๊ะ
เป๊ะเลย
ครับ
ผมรู้สึกง่วงเหงาหาวเรอแล้วก็เปรี้ยวปาก
ครับ
แม่นแล้วครับพยาธิในท้องผมมันเรียกร้องแอลกอฮอล์
อ้าว
ผมบอกไอ้ตุนเลยไอ้ตุน
ฮะ
เย็นนี้ที่เดิมเว้ย ไอ้ตุนบอกเฮ้ยไม่ไปว่ะ ผมตอบบอกให้ตอบเร็วไปหรือเปล่าอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจทำไมวะทำไมไม่ไปล่ะไอ้ตุนบอกคิดถึงเมีย
โอ้
โอ้โห
โห
ตบมือสุดยอด
ผมบอกอะไรวะคิดถึงเมียมึงเบ้อมึงบ้าแล้วมึงเวอร์แล้ว
เบอร์มึงเบอร์แล้ว
เวอร์
มึงบ้ากับบวกเวอร์ไง
อ๋อเป็นเบอร์เลย
มึงเวอร์แล้ว ไอ้ตุนบอกคิดถึงหน้าตอนมันไปขอ คิดถึงคำด่า คิดถึงมันงอน เราจะง้อท่าไหน คิดถึงคำด่าในเฟซคิดถึงตอนที่มือมันถือมีดไปบุกที่ร้านเนี่ยกูคิดถึงว่ากูคิดถึงตอนนั้น
โอ้โห อ๋อ
ผมก็เลยบอกว่าโอเคงั้นมึงไม่ต้องไปแล้ว ฝากชีวิตมึงไว้ดีกว่า
เออ
คือที่ว่าคิดถึงนี่คิดถึงตอนที่เขาห้าวมากๆแล้วก็ร้ายมากๆอันนี้
ใช่
อืม
จริงนะ
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่น่าจะคิดถึงจริงๆเลยนะเราก็ต้องคิดถึงครอบครัวของเรา
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
ไอ้กินนะไม่มีใครเขาว่าหรอกนะฮะกินนะไม่มีใครเขาว่าแต่อย่าให้มันกินเรา
เออ
เออใช่
อันนี้บางทีกินกินไปเนี่ยมันกินเรา
ใช่ฮะ
มันกินเรา
ต้องกินจนเราแบบไม่รู้สึกตัวว่าเราคือใครเสียสติไปไม่ดี
ไม่ได้ ไม่ได้มันเป็นความเชื่อผิดๆมากๆความเชื่อผิดๆในการกินความเชื่อที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการกินนี่มันสำคัญมาก
ใช่ครับ โอ้โห โอ้โห
ใช่
อย่างเช่นเรื่องราวของเราใน
โอ้
ยัง
วันนี้
โห
ไงครับอา
คือดื่มน้ำเยอะเกินไปเนี่ยอันตราย
โอ้ ใช่
แล้วก็ดื่มน้ำเย็นไม่ดี
เออ
โอ้ท่าน
อ่า
แต่อธิบายหน่อยดิ
ได้ยิน
ประธานฮะวันนี้เข้าสวยมากเลยนะ
เอาใช่ดิ เอา
พี่เดี๋ยวเล่าหน่อย
ผมเข้าสวยทุกวันอ่ะ
เอายังไงเอายังไง
เข้าสวยทุกวันเลยปูต้องสวยเลย
ผมเข้าสวยทุกวันอ่ะ
เราอยากรู้เรื่องการดื่มน้ำเย็นมาก
อันนี้
ข้อหนึ่งก่อนเลยข้อหนึ่งเลยดื่มน้ำเย็น
อันนี้
เอออันเนี้ย
เล่าให้ฟังวันนี้มี3สิ่งคุณผู้ชมมีความเชื่อว่าการที่ร่างกายได้รับน้ำเยอะเกินไปคุณเคยได้ฟังไหมว่าทำให้ไตทำงานหนักเหลือเกิน
อันตราย
อ่า
หรือไตจะเสื่อมได้นะถ้าคนทั่วไปที่แข็งแรงดีการดื่มน้ำให้มากไว้ก่อนเป็นสิ่งที่ดี
อ๋อ
ดีกว่า
โอเค
ร่างกายเราสามารถรับน้ำเปล่าได้หลายลิตรต่อวัน
ใช่ ใช่
อย่างน้อย 3-5 ลิตรคุณผู้ชม
3-5 ลิตรนี่มันเยอะเลยนะท่านผู้ชมไตมันยังขับไหวอ่ะ
ไตยังทำงานขับออกได้สบายๆเทคนิคคือไม่ควรดื่มน้ำคราวละมากๆ
ใช่
แต่ให้ค่อยๆดื่มไปเรื่อยๆไตจะทำงานเป็นปกติ
อ๋อ
อ๋อ
ไป นะฮะส่วนเรื่องการดื่มน้ำเย็นในช่วงเวลาที่เสียเหงื่อในหน้าร้อนหรือออกกำลังกายมีส่วนช่วยร่างกายได้มากเพราะน้ำที่มีอุณหภูมิต่ำจะช่วยลดความร้อนที่ใจกลางร่างกายได้มากกว่าน้ำอุณหภูมิห้องแต่ผมก็
เออเออ
คือ
แนะนำเพิ่มนะอย่าดื่มเยอะที่เย็นจัด
ไม่ใช่ครับเขาสูตรเดียวกันคือให้ดื่มทีละน้อย
ถูกต้อง
ไม่ใช่ใส่อักอัก
อืม
เออ
อักอักอันนั้นไม่ดีหรอกแต่ว่าดื่มน้ำเย็นเนี่ยดื่มได้แล้วนะฮะเพราะมันยังกระตุ้นร่างกายเราให้ดึงความร้อนใช่ไหม
ไม่ได้ มาช่วยนะฮะมาช่วยอุ่นน้ำนั้นในท้องของเราคือพูด
ใช่
อ๋อ
ง่ายๆเมื่อน้ำมันเย็นปั๊บมันจะต้องมาพอมาปั๊บมันช่วยเผาผลาญแคลอรี่
เผาผลาญ
อ๋อ
มันจะสูญไปไง
ใช่
เราควรดื่มน้ำให้พอต่อวันไม่ว่าน้ำนั้นจะเย็นหรืออุ่นก็ตามโดยเฉพาะคนที่ชอบดื่มกาแฟเยอะๆควรดื่มน้ำตามด้วยเยอะ
อ่า
ผมขอแทรกตรงนี้นิดเดียว
ๆดีครับ
คนจีนเวลาที่เขาบอกว่าเขาไม่ดื่มน้ำเย็นกันเลยเมืองเขาหนาวนะครับ
อืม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 
ใช่ใช่
เมืองเขาหนาวก็บอกเมืองจีนนี่ไปหาน้ำแข็งแล้วยากเพราะเขาหนาวไงฮะ
ใช่ ทุกอย่างมันเย็นอยู่แล้ว
และ เราร้อนขนาดนี้ หาข้อมูลหน่อย
เออใช่ ใช่อัน
ใช่
เรื่องที่สอง
นี้ใช่
เรื่องต่อมาเรื่องนี้หลายๆคนพูดติดปากเลยกินไก่แล้วจะเป็นเกากินไก่แล้วจะเป็นเกา
กิน ไม่ใช่
มีส่วนที่เป็นได้บางส่วน
บางส่วน
แต่ไม่เสมอไปคุณผู้ชมเพราะเกาเป็นโรคที่มีหลายสาเหตุต้องหมั่นสังเกตตัวการอื่นๆด้วยจึงจะช่วยป้องกันได้โดยการกินไก่ในปริมาณที่เหมาะสมนั้น
อืม
นะครับจะให้กรดอะมิโนที่ดีนะฮะทั้งไทโรซีนและทริปโตเฟนนะครับที่เป็นวัตถุดิบสร้างสารในสมองให้เรา
อืม
ใช่
ศูนย์แพทย์มหาวิทยาลัยพิตสเบิร์กนะครับชี้แจงว่าผู้ป่วยเกาต์สามารถกินไก่ได้ราว 6 ออนซ์ต่อวันหรือประมาณ 177 ml นะครับแต่ต้องดื่มน้ำสัก1แก้วก่อนและหลังกินต้องดื่มทั้งสองครั้งนะครับดังนั้นสิ่งที่เราควรหลีกเลี่ยงคือการกินเครื่องในไก่
ใช่
น้ำซุปกระดูกไก่และอาหารอื่นๆที่จะทำให้พิวรีนสูงร่วมกันไปด้วยไม่ใช่แค่เลิกกินไก่อย่างเดียวแล้วฉันจะไม่เป็นเกาต์
อ๋
อ่า
จะเติมให้นิดนึงคนที่ก็จะพูดกับส่วนใหญ่จริงๆเรื่องเกี่ยวกับปีกและข้อ
อเข้าใจแล้ว
อ่า
เพราะว่าที่คุณณวัฒน์พูด
ฮะ
พิวรีน
ว่าไอ้พวกนั้นน่ะสูงมันอยู่ตรงนั้น
ครับ
ถูกต้อง
แต่ถ้าเนื้อไม่เท่าไหร่
นะ กินได้
ครับ
อืม
นะครับต่อไปครับความเชื่อผิดๆก็คือกะทิคือไขมันร้ายควรหลีกเลี่ยงผมว่าเรื่องนี้ท่านประธานพูดจนชินแล้วล่ะนะในกะทิมีกรดไขมันที่มีขนาดปานกลางที่ย่อยง่ายคุณผู้ชมที่กินเข้าไปแล้วไม่สะสมเป็นไขมันที่ยังช่วยกระตุ้นการเผาผลาญอีกด้วยนี่ไงที่เคยพูดให้ฟังนอกจากนั้นยังมีกะทิที่ยังมีสารอาหารต่างๆมีทั้งวิตามิน
ผม โอ้โห
E A และวิตามินที่ละลายในน้ำมันอีกหลายอย่างช่วยต้านอนุมูลอิสระช่วยเสริมภูมิต้านทานมากมายและการกินกะทินั้นควรจำกัดในคนที่มีปัญหาไขมันไตรกลีเซอไรด์สูงไขมันพอกตับและกลุ่มโรคอ้วนลงพุง
เท่านั้นเองเพราะฉะนั้น
กลุ่มนี้จำกัดให้มันน้อยลงหน่อย
มีความรู้ในการรับประทานอาหารนะดีที่สุดนั่นสำคัญจริงๆ
ครับผม
พักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ครัวคุณต๋อย